ครับคุณลูกค้า
เฮ้ยพี่ทำไมมาช้าจังอันนี้ในแอปมันห้านาทีแล้วเนี่ยตอนนี้สิบนาทีแล้วพี่ได้เรียนเลขบ้างปะเนี่ยพี่ตั้งใจเรียนเลขบ้างนี่พี่ดูดูดู นี่มันกี่โมงแล้ว
ผมตกคณิต
เฮ้ยพี่ไม่ตลกเร็วหนูรีบ
รีบมากทำไมมาตั้งแต่เมื่อวานอะน้อง อ่ะนี่หมวกกันน็อกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
ไม่เอาอ่ะเนี่ยทำผมมาเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมันเสียทรง
จึงมาก คุณดูนี่
แช่งแช่งให้เตือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ามีรถแช่งแช่งให้เตือนเราใส่ถอด
เสียทรงไหม
โหพี่กลับไปใส่หมวกเถอะ
คำพูดน้องนี่น่าโดนตีนะเนี่ย ขึ้นมาน้อง